สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการเรียนครั้งที่ 3 เรายังอยู่กันที่หัวข้อการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในองค์กร การเรียนครั้งที่ 3 นี้จะมีคลิปวิดีโอจำนวน 2 คลิปด้วยกัน คือ 3.1 และ 3.2 ถ้าพร้อมแล้วเราเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ ในบทเรียนนี้เป็นเรื่องของวิธีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายใน จากบทเรียนที่แล้วเราเรียนการวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งขององค์กร และ 7S Analysis บทเรียนจะอธิบายการวิเคราะห์หน้าที่ทางธุรกิจ ซึ่งเป็นการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในอีกวิธีหนึ่ง การวิเคราะห์โดยหน้าที่ทางธุรกิจ เป็นการวิเคราะห์ผลการทำงานกระบวนการทำงานการปฏิบัติงานของพนักงานรวมทั้งประเด็นอื่นๆในส่วนงานต่างๆที่กำหนดไว้ในโครงสร้างองค์กรการจะวิเคราะห์หน้าที่งานจะเริ่มต้นจากการดูกลุ่มงานหรือฝ่ายงานที่ปรากฏอยู่ในโครงสร้างองค์กร จากภาพโครงสร้างองค์กรจะเห็นว่าองค์กรนี้แบ่งฝ่ายงานออกเป็น 7 ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายโรงงานฝ่ายอาคารสถานที่ฝ่ายขายฝ่ายขนส่งฝ่ายบัญชีและการเงินฝ่ายทรัพยากรบุคคลและฝ่ายจัดซื้อ เรามาดูตัวอย่างการวิเคราะห์ฝ่ายโรงงานที่รับผิดชอบด้านการผลิตและดำเนินงาน ประเด็นแรกเราต้องมีความเข้าใจในหน้าที่ความรับผิดชอบของฝ่ายโรงงานก่อนว่าเป็นอย่างไร จากนั้นเรามากำหนดประเด็นวิเคราะห์ที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่ความรับผิดชอบ ตัวอย่างเช่น คุณภาพสินค้าต้นทุนการผลิตกระบวนการผลิตระบบควบคุมคุณภาพเป็นต้น จากนั้นเรามาวิเคราะห์ว่าประเด็นเหล่านั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร เราอาจจะทำเป็นระดับจากมากไปหาน้อยเพื่อให้เห็นภาพจุดการทำงานในแต่ละประเด็นที่เป็นอยู่ณปัจจุบัน หรือบางทีเมื่อวิเคราะห์เราอาจจะพบว่าสิ่งนั้นต้องปรับปรุงอย่างเร่งด่วนก็เป็นได้ มาดูตัวอย่างการวิเคราะห์งานด้านทรัพยากรมนุษย์กันบ้าง วิเคราะห์ในประเด็นเช่น อัตราการขาดงานอัตราการลาออกค่าใช้จ่ายในการสรรหาพนักงาน ระยะเวลาในการบรรจุพนักงานใหม่ การวิเคราะห์ส่วนของระบบและกระบวนการของงานทรัพยากรมนุษย์ และความสามารถของผู้บริหารและพนักงานในฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ เป็นต้น จากนั้นเราก็นำข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์มาสรุปเป็นจุดแข็ง จุดอ่อนของแต่ละฝ่ายงาน และนำสังเคราะห์ข้อมูลออกมาเป็น จุดแข็งจุดอ่อนขององค์กรต่อไปในส่วนนี้เรายังไม่ได้แสดงวิธีทำกันนะคะ ให้นิสิตเข้าใจในคอนเซปต์กันก่อน ตอนนี้นิสิตลองคิดประเด็นที่จะวิเคราะห์ในส่วนของฝ่ายอาคารสถานที่ฝ่ายขายฝ่ายขนส่งและฝ่ายจัดซื้อว่าเราจะไปวิเคราะห์ในประเด็นใดบ้าง ต่อมาเป็นการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในองค์กร ในส่วนของการวิเคราะห์ผลประกอบการและการเงิน ทั้งนี้จำแนกออกเป็น 2 ประเภทได้แก่การบรรลุ KPI ที่กำหนดไว้ตามแผนปฏิบัติงาน เช่น KPI องค์กรกำหนดอัตราส่วนกำไรขั้นต้น ไม่ต่ำกว่าร้อยละเท่าไหร่ และผลการปฏิบัติงานขององค์กรได้ตามนั้นหรือไม่ หรือตัวอย่าง KPI ยอดขายเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมากำหนดไว้ร้อยละ 20 แล้วผลปฏิบัติงานจริงเป็นอย่างไร และการวิเคราะห์ทางการเงินหรือที่เรียกว่าประเมินสุขภาพทางการเงินจะประกอบไปด้วยการวิเคราะห์แบบอัตราส่วนร้อยละและอัตราส่วนทางการเงิน ซึ่งจะอธิบายในสไลด์ถัดไป การวิเคราะห์ทางการเงินโดยวิธีคำนวณเป็นร้อยละ คือการเปรียบเทียบตัวเลขที่เป็นยอดขาย รายได้หรืออื่น ๆ ที่ต้องการเปรียบเทียบ โดยเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงเป็นจำนวนเงินและร้อยละเท่าใด จากภาพเป็นการเปรียบเทียบยอดขายของปีที่ 2 เพิ่มขึ้นจากปีที่ 1 ร้อยละ 50 และยอดขายในปีที่ 3 ลดลงจากปีที่ 2 ร้อยละ 20 จากนั้นก็มาวิเคราะห์ว่าการเพิ่มขึ้นหรือลดลง เกิดจากสาเหตุอะไรเพื่อดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้องหรือหากยอดขายลดลงอย่างต่อเนื่อง หรือลดลงในอัตราที่สูงก็อาจเป็นจุดอ่อนหรือจุดที่องค์กรต้องปรับปรุงก็เป็นได้ การวิเคราะห์ทางการเงินโดยวิธีคำนวณเป็นร้อยละ โดยส่วนใหญ่มักจะใช้ข้อมูลจากงบกำไรขาดทุน เช่น ต้นทุนขาย กำไรขั้นต้นค่าใช้จ่ายในการขายหรือบริหารของแต่ละปีมาเปรียบเทียบ เพื่อดูแนวโน้มว่าเป็นอย่างไร รวมทั้งวิธีคำนวณเป็นร้อยละนี้สามารถนำไปเปรียบเทียบกับองค์กรที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกัน ก็จะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อองค์กร จากภาพนี้เป็นการวิเคราะห์ทางการเงินโดยวิธีคำนวณเป็นร้อยละ ที่นำตัวเลขจากงบดุลมาวิเคราะห์ เช่น สินทรัพย์หมุนเวียนได้แก่เงินสด ลูกหนี้การค้าส่วนสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเป็นสินทรัพย์ที่ไม่สามารถแปลงเป็นเงินสดได้ง่ายได้แก่ ที่ดินเครื่องจักรหนักแล้วนิสิตคิดว่าหนี้สินหมุนเวียนและหนี้สินไม่หมุนเวียน ได้แก่อะไรบ้างฝากคิดเป็นการบ้าน มาถึงการวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินเป็นเครื่องมือสำคัญในการวิเคราะห์งบการเงิน เพื่อให้ได้ตัวเลขที่สามารถนำมาใช้วิเคราะห์สุขภาพทางการเงินของกิจการทำให้เห็นภาพรวมของกิจการอัตราส่วนทางการเงิน คือการนำข้อมูลจากงบการเงินตั้งแต่2รายการขึ้นไปมาสร้างความสัมพันธ์กันเพื่อเข้าใจถึงสภาพการทางการเงินที่แท้จริง กลุ่มแรกเกี่ยวกับหนี้สินได้แก่หนี้สินรวมต่อส่วนผู้ถือหุ้น สัดส่วนในข้อนี้ไม่ควรสูงมากเกินไป เพราะหากมีหนี้สูงองค์กรก็ต้องรับภาระการจ่ายดอกเบี้ย และอัตราส่วนสภาพคล่องที่ได้มาจากการนำสินทรัพย์หมุนเวียนหารด้วยหนี้สินหมุนเวียน อัตราส่วนนี้ยิ่งสูงยิ่งดีเพราะแสดงถึงความสามารถในการชำระหนี้ระยะสั้นได้ดี กลุ่มต่อมาคือกลุ่มอัตราส่วนที่ใช้ในการดูสินทรัพย์หรือทุน ได้แก่ ROE หรืออัตราส่วนผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้น ROA อัตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์และอัตราส่วนหมุนเวียนของสินทรัพย์รวม หรือ Total Asset Turnover อัตราส่วนทั้ง 3 รายการเมื่อคำนวณออกมาแล้ว หากมีตัวเลขสูงยิ่งดี เพราะสะท้อนให้เห็นการนำทุนและสินทรัพย์ก่อให้เกิดรายได้หรือกำไรมากน้อยแค่ไหน กลุ่มนี้คือกลุ่มที่นักลงทุนชอบมาก นั่นคือค่ามาจิ้นหรือกำไรในแต่ละระดับที่ปรากฏอยู่ในงบกำไรขาดทุนได้แก่อัตรากำไรขั้นต้นอัตรากำไรจากการดำเนินงานอัตรากำไรสุทธิทั้งนี้นิสิตคงเคยได้ยินคำถามที่มักจะถามว่าสินค้าคุณมีมาจิ้นที่เท่าไรนั้นคือเขาถามอัตรากำไรขั้นต้น ดังนั้นตัวเลขของอัตราส่วนในข้อ 6ข้อ 7 และข้อ 8 ยิ่งมีค่าสูงมากยิ่งดีและข้อมูลที่ได้สามารถนำไปควบคุมเรื่องค่าใช้จ่ายและบอกความสามารถทางการแข่งขันได้อีกด้วย เช่นอัตรากำไรขั้นต้นที่มีค่าสูงแสดงถึงยอดขายที่สูงและต้นทุนขายที่ต่ำ ดังนั้นหากองค์กรจะกำหนดราคาขายให้ต่ำในการจัดโปรโมชั่นเพื่อเพิ่มยอดขายก็สามารถทำได้โดยไม่ขาดทุน สำหรับคลิปวิดีโอที่ 3.1 ส่วนของการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในองค์กร โดยวิธีการวิเคราะห์หน้าที่ทางธุรกิจ และการวิเคราะห์ผลประกอบการและด้านการเงิน ก็จบเพียงเท่านี้หลังจบคลิปนิสิตอย่าลืมทำแบบทดสอบที่ 3.1 กันนะคะ และในคลิปต่อไป นิสิตจะได้เรียนรู้ Value Chain Analysis ซึ่งเป็นวิธีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในองค์กร อีกวิธีหนึ่ง แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ